สวัสดีครับ FC ทั้งช่องครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเงินเทวดาพารวย ช่องน้อยๆ แต่ 100% ตามสโลแกนครับ มื้อนี้แอดมินได้รับการติดต่อจากผู้ใหญ่ใจดีจากนนทบุรี ส่งมาละครับพี่น้องครับ บางคนเพิ่นกะถ่ากะคอยครับพี่น้องครับ หวยท่านอาจารย์ผู้ใหญ่ใจดีจากนนทบุรี งวดนี้ท่านอาจารย์บอกว่าให้แต่บนมาครับพี่น้องครับ เพราะว่าหวยล่างมันหลุด หวยล่างมันชอบหลุดครับ ท่านอาจารย์บอกว่าจะคิดค้นสูตรใหม่ คิดค้นสูตรใหม่มาก่อนครับ เพราะว่าตั้งแต่อาจารย์ผู้ใหญ่ใจดีจากนนทบุรีให้แอดมินมา ตั้งแต่แอดมินเปิดช่อง YouTube ใหม่ๆ ล่างชอบหลุดครับ ล่างมักหลุดครับ แต่ผ่านก็เยอะ แต่ส่วนมาก 99% บนจะเอาอยู่ครับ เพราะว่าตั้งแต่เริ่มท่านอาจารย์เริ่มให้แอดมินมา เริ่มแอดมินเอามาบอกกล่าวเล่าซิบให้พี่น้องได้รับฟัง บนมีหลุดอยู่ครั้งเดียว งวดนี้ท่านอาจารย์ผู้ใหญ่ใจดีจากนนทบุรีก็ส่งมาให้แอดมินคือเก่าครับ กะบ่ฮู้ว่าจะเอาอยู่หรือไม่ แต่แอดมินยังเชื่อมั่นท่านอาจารย์ผู้ใหญ่ใจดีจากนนทบุรีอยู่ครับ เพราะว่าบนมักจะเอาอยู่ครับ งวดนี้บอกกล่าวเล่าซิบพี่น้องเฮาได้ฟังได้พิจารณา งวดวันที่ 1 สิงหาคม 2567 หวยงวดนี้ออกตรงกับวันพฤหัสบดีเด้อครับเด้อ ให้พี่น้องเฮาวิเคราะห์ไตร่ตรอง พิจารณาเอาเยอะๆ ไม่มีใครรู้จริงครับพี่น้องครับ ว่าเลขมันสิออกตัวใด บ่มีผู้ใดฮู้จริงดอกครับพี่น้องครับ เงินอยู่ในกระเป๋าของพี่น้อง พี่น้องพิจารณาเอา วิเคราะห์ไตร่ตรองเอาครับ วันนี้ท่านอาจารย์ผู้ใหญ่ใจดีจากนนทบุรีส่งแต่บนมา ส่งแต่บนมานะครับเด้อ แอดมินสิเขียนลงกระดาษพร้อมกับอธิบาย ให้พี่น้องเฮาได้รับรู้รับทราบ สิมีตัวใดแน่ เฮามาเบิ่งกันเลยครับ นี่ครับพี่น้องครับ ก่อนอื่นเฮามาย้อนขบวนความกันจักหน้อยหนึ่งครับพี่น้องครับ งวดที่ผ่านมาครับพี่น้องครับ งวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2567 หวยผู้ใหญ่ใจดีจากนนทบุรีให้ล่างกับบนมาเหมือนเดิม ผลหวยออกล่าง 21 มาตรงๆ เลยครับพี่น้องครับ ถือว่าผิดนะครับเด้อ ถือว่าผิดครับพี่น้องครับ ถือว่าผิด บนผลหวยออก 3 3 6 ผ่านครับพี่น้องครับ ผ่านนะครับเด้อยังผ่านเหมือนเดิม บนท่านอาจารย์แอดมินเคยบอก พี่น้องเฮาว่า บนท่านอาจารย์เอาอยู่เสมอครับแต่ล่างส่วนมากจะชอบผิดวันนี้ท่านอาจารย์ผู้ใหญ่ใจดีจากนนทบุรีส่งตรงมาให้แอดมินครับพี่น้องครับ ส่งตรงมาให้แอดมินแอดมินสิบอกกล่าวเราซิให้พี่น้องเฮาได้รับรู้รับทราบนี่ครับพี่น้องครับนี่ครับ นี่ครับงวดนี้ท่านผู้ใหญ่ใจดีจากนนทบุรีส่งมาให้แอดมินละครับนี่ครับแอดมินสิเขียนลงกระดาษพร้อมกับอธิบายให้พี่น้องเฮาได้รับรู้รับทราบ เอาไปพิจารณา งวดนี้ท่านอาจารย์ส่งมาให้แต่บนนะครับเด้อส่งมาให้แต่บนครับ เอามาเริ่มต้นกันเลยครับพี่น้องครับ เฉพาะบน อย่างเดียว ท่านอาจารย์ จะให้ล่างมาหรือไม่งวดนี้ท่านอาจารย์บอกว่าขีดสูตรคำนวณใหม่ก่อน เพราะว่าล่างชอบหลุดแต่บนยังเดินดีเหมือนเดิมเริ่มต้นกันเลยครับพี่น้องครับ76 85 94 03 12 67 58 49 21และ30ครับพี่น้องครับ นี่ครับหวยท่านอาจารย์ผู้ใหญ่ใจดีจากนนทบุรีส่งมาให้แอดมินครับนี่ครับงวดที่ผ่านมาเอาบอยู่นะครับเด้องวดที่ผ่านมาเอาบอยู่ครับงวดที่ผ่านมามา2112ตรงตรงล่าง แต่บนยังเดินดีเหมือนเดิม วันนี้ท่านอาจารย์ผู้ใหญ่ใจดีจากนนทบุรีเลยส่งให้มา เฉพาะบนอย่างเดียวครับพี่น้องครับ ล่างท่านอาจารย์ยังไม่ส่งมา งวดนี้กะบ่ฮู้ว่าท่านอาจารย์สิส่งล่างมาให้บ่ เพราะว่าท่านอาจารย์บอกว่าจะคิดค้นสูตรใหม่ก่อน จะหาสูตรใหม่ก่อน เพราะว่าล่างชอบหลุด กะเป็นกำลังใจให้ท่านอาจารย์คิดค้นสูตรคำนวณที่เด็ดๆ ที่ดีๆ มาฝากพี่ตอนน้องทั้งช่องครับ แปลกหูแปลกตาสักน้อยหนึ่งครับพี่น้องครับ ตามหลักแล้วท่านอาจารย์ผู้ใหญ่ใจดีจากนนทบุรีจะส่งทั้งบนทั้งล่างมาให้เบ็ดเสร็จ ตั้งแต่แอดมินเริ่มเปิดตัวลง YouTube ใหม่ๆ กับท่านอาจารย์ผู้ใหญ่ใจดีจากนนทบุรีนี่นะครับ เป็นตัวชูโรง เบิ่งวิเคราะห์ไตร่ตรองเอาเด้อครับเด้อ ให้พี่น้องเฮาพิจารณาเอาครับ สูตรคำนวณทุกสูตร ทุกคณาจารย์ มีดีกันแน่นอนครับพี่น้องครับ ให้พี่น้องเฮาวิเคราะห์เอาเยอะๆ ไม่มีใครรู้จริง เป็นหยังแอดมินจังย้ำเสมอๆ ให้พี่น้องเฮาได้ฟัง ไม่มีใครรู้จริง เชื่อแอดมินครับ บ่มีผู้ใดฮู้จริงดอกครับ สูตรคำนวณทุกสูตร ทุกคณาจารย์ มีดีกันทุกคนครับ เป็นกำลังใจให้ท่านอาจารย์ผู้ใหญ่ใจดีจากนนทบุรีครับ ขอแต่ท่านอาจารย์เอามาฝากพี่ตอนน้อง แอดมินกะดีใจละครับ เบิ่งวิเคราะห์ไตร่ตรองนะครับเด้อ แอดมินสิทวนให้อีกครั้งหนึ่งครับ หวยผู้ใหญ่ใจดีจากนนทบุรี งวดวันที่ 1 สิงหาคม 2567 หวยห้ามซื้อลดต้นทุนครับพี่น้องครับ หวยห้ามซื้อลดต้นทุน งวดนี้ท่านอาจารย์ส่งแต่บนมาให้ กะบ่ฮู้ว่าล่างท่านอาจารย์สิส่งมาให้บ่ เริ่มต้นกันครับพี่น้องครับ 76 85 94 03 12 67 30 58 49 และ 21 นี่ครับ แอดมินเขียนให้พี่น้องเฮาได้รับรู้รับทราบที่ท่านอาจารย์ส่งมาให้ 5 ชุด 10 คู่ทั้งตัวกลับครับพี่น้องครับ นี่ครับ 5 ชุด 10 คู่ทั้งตัวกลับ บนอย่างเดียวครับพี่น้องครับ ห้ามซื้อ ฟังดีๆ นะครับเด้อ ห้ามซื้อ ให้พี่น้องเฮาไปลดต้นทุน กับสวัสดี FC เก่า FC ใหม่ที่เข้ามารับชม ขอบคุณขอบคุณพี่น้องเฮาที่เป็นกำลังใจให้ท่านอาจารย์และแอดมินเงินเทวดาพารวย กับแอดมินน้อยได้ดีเสมอมาครับ ถ้าจะชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตาม ฝากกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนสิบ่พลาดคลิปต่อๆไปที่แอดมินลง หวังว่าสิมีประโยชน์บ่หลายก็หน่อยครับพี่น้องครับ พายุเข้า ฟ้าฝนตกทุกวัน ระวังฟ้าระวังฝนเด้อครับเด้อระวังลม ฟ้าฮ้อง ฟ้าเหลื่อม พยายามอย่าอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่เด้อครับเด้อ พายุมาน้ำป่าไหลหลาก ระวังฟืนระวังไฟ ระวังไฟช็อต ระวังสัตว์มีพิษเด้อพี่น้องเด้อด้วยความเป็นห่วงเป็นใยจากแอดมินเพจเงินเทวดาพารวย สุดท้ายนี้ขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญ เดินทางปลอดภัยครอบครัวอบอุ่น นึกสิ่งใดสมดังปรารถนานึกปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้พี่น้องเฮาสมมุ่งมั่นดังปรารถนา แคปหน้าจอ ผู้ใหญ่ใจดีจากนนทบุรีกับท่านอาจารย์อไม่เชื่อไม่เป็นไรบนและล่าง ให้พี่น้องไปกางออก แล้วเอามาตัดใส่กันนะครับเด้อลดต้นทุนได้เยอะมากๆ แอดมินว่า คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง สวัสดีครับ